สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เพิ่งแข่งเสร็จกลับมาก็รีบมาทำคลิปให้ทุกคนเลย แต่ว่าวันนี้จะมีอะไรจะมาให้ทุกคนดูด้วยแป๊บหนึ่ง นี่เลยมันคือกล่องนะคะ กล่อง Free Fire Champion Wow นะ อันนี้คือจัดได้มาไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนี้บ้าง เดี๋ยวจะมาเปิดให้ทุกคนดูพร้อมๆกันเลยครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปเอากรรไกรก่อน อันนี้ก็คือกล่อง Free Fire Champion War นะคะ เราได้มาจากการที่อ่า Free Fire Pro League ซีซั่นสองเนาะซีซั่นก่อนจัดก็เป็นหนึ่งในผู้ที่แบบว่าร่วมสนับสนุนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกๆการใช้เพจของเราก็บวกเพิ่มเป็นเงินรางวัลของการแข่งขันอะไรประมาณเนี้ยจะก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันก็เป็นประมาณนั้นถ้าเกิดใครจำกิจกรรมนี้ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของที่จะได้อันนี้นะคะ จะเป็นอะไรอยู่ข้างในกล่องเนาะเดี๋ยวเปิดไปเลย เหมือนจะเป็น อ่ะชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกจะหยิบขึ้นมานะทุกคน จะเป็นน่าจะเป็นเสื้อปะอ่ะอันนี้นะคะ ชิ้นแรกเลย อ๋อชิ้นแรกไม่ใช่เสื้อนะ เป็นกระเป๋า เป็นถุงผ้านะคะ Free Fire อันนี้จริงๆจะมีแล้วอันหนึ่งแต่ว่าเอาไว้ที่เชียงใหม่ เอาไว้แบบเวลาไปตลาดไปซื้อของ ไปร้านซื้อของอะไรเงี้ยร้านสะดวกซื้อก็จะซื้อมานะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเสื้อ Free Fire Pro League นะคะอันนี้จะก็มีแล้วตัวหนึ่งเพราะว่านักแข่งเขาได้กันแหมมันมันเหมือนกันปะวะไม่แน่ใจว่าเหมือนไหมแต่ว่าเสื้อเซตนั้นน่ะจัดเอาไว้ที่เชียงใหม่หมดเลย ไม่ได้เอามากรุงเทพด้วย ก็ดีเหมือนกันมีเสื้อนี้จะได้เอาไว้ใส่ที่กรุงเทพด้วยนะคะ ตัวหนึ่ง แล้วก็มี power bank นะคะ อันนี้เป็น power bank ของ e-loop หรือเปล่าวะ ได้ power bank มาพร้อมกับอันนี้อะไรอะแม่เหล็กเหรอ แม่เหล็ก Champion Wall เดี๋ยวขอแกะ เอ เอส เอ็ม อาร์ แกะถุง <laughs> มันคืออะไรไม่รู้ว่ะทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองเอาไปแปะตู้เย็นดูไม่รู้ว่าแปะได้หรือเปล่า และนี้ก็จะเป็น power bank นะคะ power bank เป็น power bank ลาย Free Fire อ่า อันนี้จัดไม่แน่ใจว่าใช่อันเดียวกับใน Shopee หรือเปล่านะ แต่ว่า power bank อันนี้ตั้ง สามหมื่น นะคะ มิลลิแอมเลย เออ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาไว้พกพาเวลาออกไปข้างนอก เพราะว่าจัดอะเวลาเดินทางทีก็คือใช้เวลาทั้งวันอยู่นอกบ้าน แล้วสิ่งที่เราทำกันทุกครั้งเวลาออกบ้านคือเล่นโทรศัพท์เล่นเกมดูคลิปนั่นนู่นนี่นั่นถูกปะแล้วก็จะเล่นเกม Free Fire แล้วก็จะดูคลิปจัสมินกันถูกไหมใช่ถูก เพราะตอนนี้กำลังดูอยู่นะคะ และนี่ค่ะเป็นเสื้อนี่ เสื้ออันนี้น่าจะหาไม่ได้ที่ไหนนะ ขอดูก่อน เสื้อนี้ทุกคน เสื้อเหมือนจะไซส์แบบพอดีตัวจัดพอดีตัวจัดมากเลย ด้านข้างก็จะเป็นแบบลายอันนี้ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เออสวยนะ สวยอยู่ขาวดำอีกชิ้นหนึ่งค่ะทุกคนอันนี้น่ะชิ้นสุดท้ายในกล่องละ อันนี้เป็นเสื้อสีฟ้า ตอนนั้นน่ะอ่าแคโรลีนเนาะน่าจะเป็นแอดมินเนี่ยแหละเขาโทรมาถามว่าเจ้าสีดำหรือสีฟ้า ตอนแรกจะก็แบบสีดำเอ๊ะแต่สีดำคนน่าจะเลือกเยอะนะคะจะก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นสีฟ้าแทนละกันสีฟ้าไซส์ S นะคะของจัดไซส์ S มันน่าจะเล็กไปอ่ะสำหรับจัดปกติจะจะใส่แบบ M M หรือ L จัดไม่ค่อยเลือก S เพราะจะจะชอบใส่แบบหลวมๆเฮ้ยพอดีอ่ะเฮ้ยพอดีอ่ะทุกคน น่ารักสีฟ้า อันนี้เป็นแบบเดียวกับที่คุณแพตตี้ใส่ถ่าย เอ็ม วี ของ Freefire อ่ะทุกคน เอ้ยน่ารักวะน่ารักอ่ะสีฟ้าสวย ชอบมากทุกคน ก็หลังจากที่แกะกล่องอันนี้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่อวดทุกคนไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเดี๋ยวจะเข้าไปดูของในเกมก่อนว่า วันนี้ในเกมมีอะไรอัปเดตบ้างเนาะ วันนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนี่นาสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหน้าน่าจะมาแล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าวันนี้มี pre-order ให้เราต้อง pre-order หรือเปล่า จะได้รีบไป pre-order นะคะ quest ของเดือนนี้ยังทำไม่เสร็จเลย โอ้ ทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงรอบนี้เป็นธีมอนุบิสลีเจนสองแฮะ ชุดผู้หญิงโคตรสวย ชุดผู้ชายโคตรหล่อคือแบบเอ้ยแต่ชุดผู้หญิงสวยจริง ดูหรูดูแพงมากเลยอะชุดอันนี้เดี๋ยวจะขอเข้าไปดูปั๊บขอกดเข้าไปดูหน่อยนะคะ รอบนี้สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยของรางวัลพิเศษก็คือกล่องดวงใจเป็นฟาโรแคทนั่นเองนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวจะจะ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงรอบนี้ไปก่อน นี่แน่ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงรอบนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยได้เป็นฟาโรฟาโรแคทเอ้ยน่ารักนะน่ารัก ถ้าเกิดเวลาเราฆ่าคนได้มันน่าจะเห็นชัดอยู่แหละอันเนี้ยแต่ว่าต้องต้องลองเอาไปเล่นในเกมดู เออ แล้วก็นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมในเกมด้วยนั่นก็คือกิจกรรมมันถึงศุกร์นะคะ กลับมาแล้วอีกครั้งเนาะเพราะว่า จี เอ็ม เนี่ยก็คือเราทำ quest ใช่ปะทำ quest แล้วเราก็จะสามารถมากดรับกล่องสุ่ม skin ปืนฟรีได้ที่นี่นะคะ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยกล่องสุ่ม skin ปืนมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะซึ่งตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยขึ้นภาพให้ดูนะว่าแต่ละวันเนี่ยปืนมันจะเป็นปืนอะไรกันบ้างนะคะ จะลงไหนกันอะ
นี่แน่ตามมา
วงฟ้าเหรอ
นี่โดดตามมาโดดตามมา ไปลงสีเนี่ย
แล้วมันก็มีตัวบินอยู่หน้าเราด้วยนะแกเห็นปะ
มันมีสลิงอยู่
ใช่แล้วมันก็มีคนไปถึงแล้วอะเราว่าไปฟาร์มที่อื่นเถอะ
นะ นะอย่าไปกลัวสิ ไม่กลัวอะไรอ่ะ
โอ้โห โอ
เอาแล้วกลับทำไม
้ โอ้โหเราเห็นอนาคตแล้วมันได้ปืนแล้วแก โชคดีนายเบอร์สาม
นายวิ่งมาทางนี้นายนายไปไหนอ่ะ
เออเราวิ่งกลับแล้วอะตรงนั้นมันได้ปืนแล้วอะแก แล้ว
นายลงสีไม่มีคนนายโอ้นายไม่ตามเรามา
มีคน มีคนอย่าเถียงเมื่อกี้เราเห็นอยู่
อุ้ย มี ชิบหายละ
กลับมาเพื่อนกลับมา
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอยากรู้
ผู้หญิงค่ะผู้หญิง
ไม่เสียงเหมือนผู้ชายยังวะ อายุเท่าไหร่เนี่ยเป็นทอมปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นทอมเป็นผู้หญิงผู้หญิงเลยใส่กระโปรงไปโรงเรียนด้วย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุยี่สิบ
น้องยี่สิบยังไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ได้ไปโรงเรียนไปมหาลัยแล้วครับ
โอ้มหาลัยยังเล่นเกมอีก
เอ้าทำไมจะเล่นไม่ได้อ่ะ
ไม่เล่นกับแฟนล่ะ
ไม่มีก็บอกว่าไม่มี เสียงแมนขนาดนี้ทุกวันนี้ยังไม่มีใครจีบเลย ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่าเสียงแมนเพราะเธอทักเท่านั้นแหละโอ้โหมันแมนขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ บ้านเธออยู่ไหนอะ
สเกต
ศรีสะเกษ
ครับ
โอ้โหนึกว่าอยู่ริมเล
ที่ละ
เราอยู่กรุงเทพ
โอ้
อันนี้เธอกดสุ่มทีมมาเหรออ๋อมากับเบอร์สองใช่ปะ เบอร์สองไม่เปิดไมค์เหรอ
เฮ้ยอย่าฟัง ผมอยู่แรงแดงนะเนี่ยแรงเก่าไหมเนี่ย
เอาจริงเหรอเธอแรงแดงเหรอเท่าไหร่อ่ะสามพันหนึ่งเหรอ
ประมาณสอง
อ๋อคือสาวนี่หว่า
ฮัลโหลพี่นี่เจ้าของเมากับหนูเนี่ย
ไม่ไม่เอาแล้วอ่ะเราใช้สไนแล้วอ่ะ อ่ะเก็บอะไรไม่ทันสักอย่างไว้
เอาเลยนี่
drop อะไรให้อ่ะไม่ไม่ใช้ไม่ใช้
จีบได้ไหมพี่
ฮะอะไรนะไม่ต้องมาจีบเราหรอกถ้าเราสวยเรามีแฟนไปแล้ว
พี่ไม่สวยเหรอ
เออไม่สวยเสียงก็แมนไม่ได้เสียงหวานแบบนี้ด้วย
ผม ผมก็รอก็แบบหน้าตาก็ได้อยู่
อ๋อเราหน้าตาได้อยู่เหรอหน้าตาเราเป็นแบบไหนอ่ะมีตาปะ
แต่เสียง ไม่รู้มัน
มีจมูกไหม
เราอยู่ในบ้านนี้แหละเบอร์สองเกาะสองไม่เอาหรอก
ไม่เอาอ่ะเรามีเกาะสามแล้ว
ถ้าถ้าถ้าตายเนี่ยลบห้าสิบนะเนี่ย
โอ้โหถ้าตายลบห้าสิบเลยเหรอ
เอ้าก็ลบห้าสิบดิ
ไม่ไม่เคยลบอ่ะ ปกติไม่ค่อยเล่น
เอาเดี๋ยว
ไม่ค่อยเล่นต้องอ่านหนังสือเราเรียนไง เรียนอะไรอ่ะนายเรียนอะไร
ก็เรียนทั่วไปไงไม่ได้เรียนวิทย์คณิต
อ๋อเรียนทั่วไปไม่ได้เรียนวิทย์คณิตแล้วคือเรียนอะไรอ่ะ
ก็เรียนปกติมมสี่มห้ามหกอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วสรุปเราอยู่มอะไรอ่ะ
มสี่เอง
มสี่เหรอ
แต่ยังเด็กน้อย นี่ผมจะถ่ายรูปให้ดู
ยังเด็กหน่อย
เนี่ยเน็กซันสามเนี่ย เอาเลย เก็บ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 
เอ้ยแกแก แกเรียนมสี่จริงดิ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราขอทดสอบหน่อยยกมือซ้ายขึ้น
เอาเขาเลิก ขาด
แล้วก็ยก
เอายกแล้วเนี่ยอ่ะ
อ่ะแล้วก็ยกมือขวาขึ้น
อ่ะยกแล้ว
นิ้วก้อย
อะไร
นิ้วก้อยไงลองชูนิ้วก้อยขึ้นดิ
ชูละ
นิ้วโป้ง
ข้างซ้ายข้างขวาข้างซ้ายข้างขวา
ข้างขวาดิ
เอาชูละ
อ่ะนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งใช่ไหมแล้วก็นิ้วชี้
อะไร โอ้ไม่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 ไปแล้ว อะไร อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยว
เอา
เงียบเงียบเดี๋ยวคนขึ้นมาตายหมดตี้นะเนี่ย
เขาได้ยินเสียงที่เราพูดด้วยเหรอ
ไม่ แล้วพี่เอ๋ออะไรเนี่ย
เมื่อกี้จะจีบกูตอนนี้ด่ากูเออแล้วฮัลโหลเสียใจ
พี่พี่สวยนะตัวจริงพี่สวยปะ
ไหว
สวยแล้วทำไมไม่มีแฟน
เออนั่นดิ
ฮัลโหล
ครับ
ครับ ผู้ชายไงวะ ถ้าจบเกมนี้ผมแอดพี่พี่จะรับปะ
พี่คนไหนคนผู้หญิงเนี่ยนะอ๋อนายเห็นเราเล่นตัวผู้ชายนายเลยไม่สนใจเราใช่ปะ
พี่พี่ พี่พี่พี่ชื่ออะไร
ชื่อมิน ชื่อมินครับ
มิ้น
ใช่น้องชื่ออะไร
เราชื่อชื่อในเกมอะออส มีระเบิดติดตั้งปะมีกับระเบิดปะ
ไม่มีอ่ะ
พี่มิ้นชื่อมิ้นเหรอ
ชื่อมินชื่อมิน เฮ้ยมีคนเหมือนมีคนเรียก
เฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงเล่นใครอะ
ยิงคน
สวย
แกเราอะไป pre-order สิทธิ์ขั้นสูงมาแล้วว่าเราจะมาดูกล่องศพเราลงไปดูได้ปะ เรายิงไว้ข้างล่างนู่นอะ
มันน็อกหรือมันแตก
มันแตกเลยอะเป็นกล่องไปแล้วอะ นั่นนั่น
เฮ้ยมีคน
แกแกทิศร้อยห้าตรงหินอะ เห็นในเรดาร์ปะ โอ้โหเพื่อนกำลังจะโดนยิงนั่งรูทศพคืออะไร คืออะไรของเพื่อนเนี่ย เลดโซนลบก่อน
เธอบอกว่าเรายังไม่เข้าตาแค่พี่น้องมันคงจะดีกว่า
ขอไอวอลหน่อยครับ
ไม่มาเอากับออสเนี่ย
ขอบคุณครับ ปกติออนเล่นแอบอย่างนี้เลยปะ ถึงว่าแต้มบวก
เขาเล่นอย่าง เขาเล่นอย่างนี้ตลอดเล่นเล่นคนเดียวนะพี่ไม่ได้ไม่มีตีเล่นเล่นทีมมันออสเล่นไม่ถนัด
อ้าวแล้วคิดไงออนมาสุ่มทีมเนี่ย
ผมหาเนื้อคู่ไงแบบมีเนื้อคู่
แล้วแบบพี่นี่เรียกเนื้อคู่ปะ
อาจจะเป็นก็ได้
สวยสวยใครเลือกบ้านหลังนี้เนี่ย
น้องไง
เรือนหอเหรอ
น้องไงเลือกเลือกให้พี่
อ๋อ
<laughs> ปกติน้องเล่นก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกันนะ
จริงเหรออันนี้คือจะจบเกมอยู่แล้วนะ
ก็เขาไม่ถนัดไง น้องก็เล่นเล่นไม่เป็นเหมือนกันเล่นแบบเปิดไมค์ปกติเล่นคนเดียวเงียบๆเล่นไปอ่ะ
เจอตัวเจอตัวบ้านฟาร์ม
เป็นหกพัน
เฮ้ยกระทะรัวๆเลยว่ะ
หนึ่งก็เกือบแตก
เขาชุบได้แล้วแหละ แต่คนเหลือเยอะมากข้างหลังเข้า
ดูแล้วครับ
บ้านบ้านแอลอ่ะบ้านแอลคนเข้าตัวหนึ่ง ชุบได้ปะ
เนาะช่วยผมหน่อย อยู่ข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปชุบออสขั้นออกมา
อุ้ย แล้วจะปิดทำไมอ่ะโอ้แสดงว่า
ก็ไม่ให้มันยิงมาไงตรงนั้นมันมีคนอีกไง พี่พันยาก่อน ชุบออได้ปะคะคนที่อยู่ข้างบน เดี๋ยวเราลงข้างล่างอะ
เฮ้ยช่วยช่วยผม เอ๊ะทำไมล้มบ่อยจังวะ โอ้ย
จะเอาแชมป์ปะ ถ้าเอาแชมป์ใจเย็นๆนะ
เอาศูนย์คิวเฉยผมไม่ได้ ไม่โหดจังวะ
ไม่มีกระสุนแล้วอะ
แดงแดงไม่ ไม่อยาก ตามมันเลย ระบบ
โอ้ยมือสั่นหมดเลยอะ
เกิน อุ้ยแอดเพื่อนรับรับหน่อย
แอดเพื่อนใจอ่อนเอ้ย
โหดเกินว่าศูนย์คิวอีกอีกบ้าง
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสุ่มตี้ในวันนี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าละกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะรอบหน้าถ้าอยากให้ไปทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูละกันเดี๋ยวจะหาเวลาลองไปทำดูนะไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย